อ้าวสั้นๆสำหรับเช้านี้ เมื่อวานนี้พี่ได้คุยไปแล้วว่า พวกเราเนี่ย ควรที่จะต้อง ตั้งเป้าหมายชีวิต ถูกไหมครับเป้าหมายชีวิตก็เหมือนกับเข็มทิศ ในการเดินทางของเรา ตอนนี้พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ในการเดินทางไหม เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้เดินทางครับผมอยู่กับที่ เมื่อวานผมก็อยู่ที่นี่วันนี้ผมก็อยู่ที่นี่พรุ่งนี้ผมก็อยู่ที่นี่ นะครับถ้าสถานะของตัวเราเนี่ยเราไม่ได้เดินทาง แต่ถ้าสถานะของ การแข่งขันของเวลาเนี่ยเรากำลังเดินทางอยู่ไหมตอนนี้ เดินทาง นะครับเรากำลังเดินทางเข้าสู่สนามสอบ นะครับซึ่งเหลืออีกกี่วัน อีกกี่วัน กี่เดือน ไม่เยอะเลยถูกไหม หนึ่งวันผ่านไปหนึ่งวันผ่านไปหนึ่งวันผ่านไปเวลามันก็ลดลงหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งวัน เข้าใจไหมครับ มันต้องทำให้เราเนี่ยกลับมาทบทวน นะครับการรู้เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เวลามันลดลงเนี่ย <coughs> พอเราตระหนักรู้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าไงครับ เหมือนเราแข่งฟุตบอลเนี่ย เราโดนนำอยู่ 5-0 อย่างเงี้ยสมมุติ เวลามันใกล้จะหมดเวลาแล้วอย่างเงี้ยเราทำไงครับ เราก็ต้องเร่ง ถูกปะ คำว่าเร่งบางคนเนี่ย <coughs> ไม่ได้วางแผนชีวิต ไปเร่งตอนใกล้ๆสอบ แต่บางคนมีเวลา1 ปี2 ปีหลายเดือน นะครับไม่ได้เร่งช่วงนั้น ทำช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่เบา ทำให้อัตราการอ่านหนังสือการเรียนของเขาเนี่ยช่วงใกล้สอบเนี่ยจะสูงมากเลยขยันมาก แต่ช่วงไกลสอบเนี่ยขี้เกียจ แบบนี้เหนื่อย ถูกป่ะแต่ถ้าเราวางแผนให้ดีเราคิดเตือนตัวเองเสมอ นะครับเรามีเป้าหมายชัดแล้ว นะครับแล้วเราก็มีทัศนคติที่ดีกับการเรียนของเราแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เรามีทัศนคติที่ดีของเราเนี่ย ดูตอนอ่านหนังสือ ตอนนี้ทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายในเรื่องการศึกษาหมด นะครับ แต่ลองมาดูซิว่าตอนที่เราอ่านหนังสือเนี่ยตอนที่เราเรียนหนังสือเนี่ย <coughs> เรารู้สึกยังไง ถ้าเรารู้สึกว่ามันคือภาระ มันคือความทุกข์ นะครับแสดงว่าความสุขของเราเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในหนังสือ ทำไมเราเตะบอลทำไมเราเล่นปิงปองทำไมเราเล่นกับเพื่อนทำไมเราถึงมีความสุข ทำไมเราคุยได้นานเพราะเรามีความสุขกับมัน นะครับเรามีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยถามว่ามันจะทำให้ความฝันเราเป็นจริงได้ไหม ไม่ได้ ตอนที่เราหลับเนี่ยเราสามารถสร้างความฝันอะไรได้หลายอย่างเลย ตามที่ใจเรากังวลนึกถึง ฝันอยากจะเป็นนายร้อยเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นคนรวยฝันได้หมดเลย <coughs> นะครับ แต่มันไม่มีทางเป็นจริง ถูกไหมความฝันในตอนที่เราหลับไม่มีทางเป็นจริง นะครับแต่ความฝันเหล่านั้นมันจะเป็นจริงได้ตอนที่คุณตื่นแล้วลุกขึ้นมาทำ จำไว้นะว่าหนึ่งวันที่ได้มาเนี่ย คือเวลาที่สูญเสียไป จริงไหม มันใช้ได้ทุกเรื่องเรื่องการเรียนก็ใช้ได้เรื่องชีวิตก็ใช้ได้ นะครับ เวลาพวกเราทุกคนเนี่ยที่จะสอบในร้อยเนี่ยเท่ากันหมด นะ20,000กว่าคนเนี่ยเท่ากันหมดเวลา แต่ใครจะเอาเวลาตรงนั้นนะครับทำงานได้ดีกว่ากัน มีประสิทธิภาพมากกว่ากัน คนนั้นก็มีโอกาสชนะมากกว่า สิ่งนี้อยู่ที่ตัวเรานะไม่ได้อยู่ที่พี่ นะครับ ทีนี้วันนี้ที่พี่อยากจะเสริมเนี่ยก็คือว่าเมื่อเรามีเป้าหมายชัดแล้ว นะว่าเราจะเดินทางจากจุดนี้ไปยังจุดนี้ ทีนี้เราต้องมีแผนและ ต้องมีแผนด้วย เป้าหมาย ที่ไม่มีแผน มันก็เหมือนกับอะไรครับ คำโว รู้จักคำโวไหม คุยโวโอ้อวด อยากเป็นอะไรอ่ะในร้อย เอาแล้วแผนอ่ะการปฏิบัติอ่ะไม่มี วางแผนอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมง ไม่รู้อ่ะ แล้วอ่านหนังสือบ้างหรือยังเนี่ยยัง เห็นไหมแต่มีคำมีเป้าหมายแล้ว เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราเนี่ยมันคือคำโอ้อวดคุยโวโอ้อวดหลอกชาวบ้าน ไอ้หลอกชาวบ้านเนี่ยไม่เท่าไหร่ หลอกพ่อแม่ไหม เนี่ยมานั่งเรียนเนี่ย10,000 กว่าบาทเนี่ย นะว่าอยากแม่ครับผมขอตังค์ไปเรียนในร้อยครับ แม่นี้ก็โอ้ยดีใจเลยลูกมาเรียนในร้อย เอาวะให้10,000 กว่าบาทค่าเรียนค่ากินค่าอยู่เกือบ 20,000 อ่ะ แต่ที่น่ารังเกียจที่สุดคือมันเป็นคำพูดที่หลอกตัวเอง เพราะคุณไม่ได้สร้างอะไรที่มันเป็นจริงเลยแค่โอ้อวดเฉยๆแผนการ ดี แต่ไร้เป้าหมาย มันก็เปรียบเสมือนอะไรครับ มันก็หลงทางอ่ะ ถูกป่ะเหมือนขับรถอ่ะโอ้ยขับรถเก่งเลยคนนี้ขับไปเรื่อยอ่ะแต่ไม่รู้ไปไหน เห็นไหมไอ้นี่มันก็ไร้ทิศทาง ตอนนี้น้องมีเป้าหมายแล้ว น้องต้องมีแผนการที่ดี นะครับตอนนี้พี่วางแผนให้น้องแล้วว่าช่วงเช้าเรียนวิชาอะไรสายเรียนวิชาอะไรบ่ายเรียนวิชาอะไร เอาคณิตกับอังกฤษก่อนแล้วเดี๋ยววิทย์ตามมา วิทย์ตามมาเสร็จปุ๊บก็ไปเก็บภาษาไทย นะครับมีเวลาออกกำลังกายมีเวลาทานอาหาร มีเวลารีแลกซ์ ถูกไหมมีคลิปกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี้เข้ามามีเวลาพักผ่อนนี่คือแผนของพี่ แต่แผนของเราเนี่ย เวลาพี่สอน บนกระดานนะครับเฉลยบนกระดานเนี่ย เราต้องจดให้ดีจดให้อ่านออก ถ้าจดช้า จดให้ดีถ้ามันจดช้าเนี่ยก็ต้องเอาให้เร็วฝึกฝนให้เร็ว จดให้เป็นระเบียบวิชานี้ไว้ตรงนี้ไว้เล่มนี้ อีกวิชาหนึ่งไว้อีกเล่มหนึ่ง อย่าจดแปะไว้ในข้อสอบอย่างเดียว ต้องคิด เฮ้ยไปดูดิไอ้คนที่มาเรียนเก่งอ่ะเฮ้ยมันจดบันทึกยังไงวะ มันจดบันทึกยังไงผ่านไปแล้วเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยมันยังเอาความรู้นั้นมาอ่านได้อีกอ่ะ เนี่ยไปดูดิเนี่ยภูเนี่ยเห็นไหมเขาจดสมุดโน้ตเนี่ย บางคนเนี่ยอย่าถามหาว่าเดือนที่แล้วสมุดจดเดือนที่แล้วอยู่ไหนเลยไอ้เมื่อวานนะจดไว้ตรงไหนยังไม่รู้เลย เห็นไหมน้องแพ้เขาที่แผน วางแผนให้ดี อ้าววางแผนอีกเฮ้ยเราอ่านหนังสือไม่ทันเลยว่ะ ช่วงนี้เด็กใหม่เยอะพี่เนี่ยต้องให้เวลาเด็กใหม่บางทีมันมาเบียดเวลาอ่านหนังสือเรา ดูซิ ช่วงเที่ยงพักชั่วโมงครึ่ง นะครับโดนทำโทษไปเหลือชั่วโมงเดียว1ชั่วโมงนั้นพักให้ได้ครึ่งชั่วโมง อย่างน้อย10นาที15นาที20นาทีเนี่ยต้องมาอ่านหนังสือทบทวนให้ได้ แล้วอ่านหนังสือเนี่ยน้องไม่ต้องไปอ่านวิชาอื่นไม่ต้องไปอ่านหนังสือเล่มอื่นแล้วว่าง อ่านที่เราเรียนน่ะมันจะได้ทบทวนมันจะได้จำได้มากขึ้น นะครับกลางคืน พี่จะมี step เลยว่า4 ทุ่มขึ้นนอน เฮ้ยแต่ไม่ง่วงว่ะ เรายังฝืนได้อีกเอา5 ทุ่มซิเอา5 ทุ่มครึ่งซิ ตอนเช้าต้องตื่นเฮ้ยวันนี้ง่วงว่ะวันนี้นอนหลับให้เร็วอะไรก็ว่าไป นะครับ ลองวางแผนของเราดูไม่ต้องตามใครนะเอาที่เราไหว เอาที่ใจเราอยากทำ นะครับแผนน่ะสำคัญมากเลยนะ แผนน่ะมันคือ ทำให้สิ่งที่เราคิดที่เราฝันเนี่ยมาเป็นความจริงเพราะฉะนั้นใครทำแผนดีเนี่ย นะครับคนนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จสูง นะครับวันนี้แนะนำพวกเราเรื่องเป้าหมาย เรื่องการสร้างแผน นะครับ สร้างยังไงพี่ไม่บอก แต่ให้เราเนี่ยไปค้นหาเองเพราะมันเป็นสูตรใครก็สูตรมัน นะครับอาจจะให้ตัวอย่างได้แต่น้องจะมาก๊อปปี้เหมือนเลยได้ไหมไม่ได้นะครับจิตใจต่างกัน feeling ต่างกัน บางคน พอเหนื่อยล้าปุ๊บไปตีปิงปองหาย บางคนเหนื่อยล้าปุ๊บ นะครับคุยกับเพื่อนหายบางคนไปเซเว่นไปกินช็อกโกแลตหายบางคนนอน บางคนอ่านหนังสือศาสนา บางคนดูหนังบางคนฟังเพลง เห็นไหมสูตรไม่เหมือนกันละ บางคนเครียดมากๆพุ่งหลัง นะครับลงโทษตัวเองอะไรก็ว่าไป เอ้าก็สร้างดิสร้าง feeling นะครับสร้างบรรยากาศของตัวเองขึ้นมานะครับก็ขอให้เราทุกคนเอาไปใช้ไปคิดดูนะครับ ไว้แค่นี้ครับ